ยอดมนุษย์จัมโบ้เอ
ยอดมนุษย์จัมโบ้เอ
地球の平和を守るため、遠い星から贈り物ジャンボゲス、叫べ直樹ジャンファイト、ヒーロー登場ジャンボゲス、ジャンボジャンボジャンボゲス。
บุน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  เฮ้ย กลับกันเถอะ จะดูอีกนานแค่ไหนอะ
เอ้ย <chuckles> อีกนิดเดียวนะ ขอเวลาอีกหน่อยเดียวเท่านั้นเองนะ สวยจังเลย โอ้โห อวทม
ถ้าอยากได้ก็รีบไปซื้อสิ
ก็ <chuckles> คือ มันขาดอยู่นิดหน่อยอ่ะ ที่ขาดน่ะเงินนะ <chuckles> ไม่มีเงิน
ถ้างั้นก็ตัดใจซะเถอะนะ
หมายความว่าไงอ่ะ
ในที่สุดนาโอกิก็ได้ซื้อรถคันใหม่ โดยเงินในส่วนที่ไม่พอนั้น ได้ยืมเงินจากแม่ของคาซึยะ และในวันนี้
<chuckles> พี่ไม่ได้นั่งรถเที่ยวมานานเท่าไหร่แล้วล่ะเนี่ย
ก็ ตอบแทนที่พี่ให้เงินผมยืมไง
พูดจริงเหรอฮะ ที่แท้อยากอวดรถใหม่ใช่ไหม โถ
ถ้าพูดแบบนี้อีก พี่จะไม่ให้นั่งแล้วนะรู้ไหม
ขี้เหนียว
ร้ายนะตัวแค่นี้ <chuckles>
<laughs> ครั้งนั้นที่มากันน่ะ ผมจำได้ว่ามากับพ่อใช่ไหมฮะ
จริงด้วยสินะ เกือบปีแล้วนะเนี่ย
ต้องขอโทษพี่ด้วยครับ
อ๋อเรื่องอะไรกันจ๊ะ
ก็เรื่องเอาแหวนพี่ชายมาซื้อรถให้ผมเนี่ย ผมนี่แย่มากเลยครับ อภัยผมด้วยนะ
ไม่เป็นไรหรอกนะนาโอกิ พอเธอมีเงินเมื่อไหร่ค่อยซื้อคืนกลับมานะ
ครับ จะเก็บเงินใช้ให้
อืม
<chuckles>
ในที่สุดก็สำเร็จจนได้ แผนการที่สามก็คือ ซุปเปอร์หุ่นยนต์มอนสเตอร์จังคิลเลอร์ เจ้าจงไปจัดการกับยอดมนุษย์จัมโบ้เอซะ ไปได้เจ้าจังคิลเลอร์กำจัดมันให้สิ้นซาก
จ้าจ้า
เฮ้ย
ตายแล้วตัวอะไรอ่ะโอ้ยเร็ว
วันนี้เสนอตอนกำเนิดยอดมนุษย์จัมโบ้เอเบอร์สองมีชื่อว่ายอดมนุษย์จัมโบ้นาย
เอาละ เข้าใจแล้วครับครับผม ฟังให้ดีนะจากที่รายงานมาเนี่ยดูเหมือนจะเป็นตัวที่มีพลังมากที่สุดด้วยนะเพราะฉะนั้นเราทุกคนเนี่ยหน่วยพิทักษ์โลกจะต้องต่อสู้จนถึงที่สุดเข้าใจไหม
ครับ
ครับ
เล่นดีๆลูก
คาซึยะอยากกินไอติมไหม
วิ่งตามพี่ทัน
เอาไหม เล่นไปก่อนนะ
โอ้ เดี๋ยวระวังนะลูก
ใจดีจังเลยนะคะ
เอาเอาเท่าไหร่จ๊ะ
ไอศครีมสองอันฮะ
เอาได้ค่ะ
ท่านที่มาเที่ยวที่นี่โปรดระวังนักล้วงกระเป๋านะครับ
ด้วยครับ
โดนไปหยกๆเนี่ยเมื่อกี้เนี่ยโดนไปหยกๆเนี่ย
เจ้าพวกโกสออกอาละวาดอีกแล้วอยู่ไม่ได้แล้วเรา
อ่ะเดี๋ยวคุณคะไอศครีมค่ะไอศครีมคุณ
เจ้ยโอ้เกือบลืมครับแหม สั่งไว้สองแท่งขอบคุณมากครับ
ค่ะ
อะไร
ดีนะได้มาเที่ยวกันแบบนี้นะลูกนะ
ยุ่งจริงโฆษกเนี่ย
ขอโทษนะครับ นึกขึ้นมาได้ว่ายังมีงานค้างอยู่รอนี่ก่อนนะครับเดี๋ยวกลับมารับ
เออนาโอกินาโอกิ
ใช่
ไปก่อนละ
รู้เงี้ยไม่ชมก็ดีอ่ะ
เฮ้ย นี่ ใช้ระเบิดเชื้อเพลิง โจมตี
รับทราบดีจัดการเลย
ได้เลย
เฮ้ย
เฮ้ย
จรวด missile ตามหลังมาโอ้ยเร็ว
โอ้ตายแล้วพ่อแก้วแม่แก้วช่วยลูกชายด้วยเถอะ
ถ้ารู้แบบนี้ไม่น่าเหลืออาหารเช้าไว้เลย
โอ้ ทำไงดีล่ะครับ
เซสโกะยิงทำลายจรวด missile ซะ
ค่ะ
เฮ้ย
อ้าวเฮ้ย
ฮะ
เฮ้ย หัวหน้าเราเก่งจริงๆเลย
เอ้ยยอดไปเลย
โอ้อาริดัง ความหวังฝังใจฉันอยู่เธอคงรู้รักอยู่เสมอ โอละเป็นบุญหรือไร เสียงรถใคร
เออสำเนียงเองหูก็รู้ว่าเสียงหัวหน้า
ฉัน จึงได้พบเจอ บุญละลึกล้ำนะเออโออาริดัง
ไปก่อนแล้วฉัน
อ่ะเฮ้ยเฮ้ยปะโถแหม ทันเลยโอ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวปะโถเดี๋ยวกรรมกรจะไปไหนโอ้ยกรรมกรไอ้โง่นาโอเกะ
ข่าวด่วนข่าวด่วนสัตว์ประหลาดที่กำลังออกอาละวาดอยู่นั้นได้เปลี่ยนทิศทางมุ่งหน้าไปยังสวนสนุกและจะไปถึงอีกในไม่ช้านี้แล้วเปลี่ยน
นาโอเกะกลับมานาโอเกะ กลับมาเดี๋ยวนี้มาไอ้นี่ไอ้โง่ทุบซะเลย
ข่าวด่วน เจ็บข่าวด่วนข่าวด่วนข่าวด่วนสัตว์ประหลาดกำลังอาละวาดอยู่ขณะนี้เปลี่ยนทิศทางมุ่งไปยังสวนสนุกแล้วและจะถึงอีกในไม่ช้ากรุณารีบหนีด่วนใครที่อยู่ในบริเวณนั้น
หน่วยพิทักษ์โลกสู้
มาแล้ว
ดาวมาอีกแล้ว
ยอดมนุษย์จัมโบ้เอเลย
วิ่งแล้ว ลูกหนีไปก่อนนะ
บ้าไปแล้วไง
แม่เดินไม่ไหวแล้วหนีไปแล้ว
ไม่ครับต้องไปด้วยกันนะครับ
หนีไปสิ เชื่อแม่เถอะ
ช้าอยู่ได้เดี๋ยวก็
หนีไป
เมียก็เมียโถ่เมียคนอื่น
โดนหรอก
นี่นะ
เร็วเข้านี่
ทาวอินทาว
โอ้ย
แย่จริงๆเลยพี่นาโอกิทำไมยังไม่มานะ
เร็ว
รีบไปกันครับ
เร็วมาที่นี่
เร็วครับ
ไอ้ลมอยู่นั่นลุกขึ้นมาเร็ว
โอ้ย
ไม่ดีแล้ว
เฮ้ย
เอ้าโอ้โห เฮ้ย นายกเสียกับแม่นี่
ฮะ
ไปแล้ว
ดีแล้วดีแล้ว
เร็วครับ
เซสโกะใช้จรวดไฟร็อกเก็ต
ค่ะ
แกไม่มีทางชนะได้หรอกคอยดู
โอ้ย
สบาย
แดด
ยิงเข้ามาเลย มามาอีกสิ
โอ้ยหนีแล้ว
โอ้ยมาอีกแล้วมาใกล้ๆแล้ว
มาอีกแล้ว
สถานีบี ที เอส เหรอ
โอ้ย
ทางนี้ครับแม่
พระพุทธธรรมประสงค์ช่วยด้วย
อะไรกันน่ะ ทำไมสองคนนั้นวิ่งหนี ไปซ่อนตัวก่อนแล้ว
อืม
โอ๊ยตายแล้ว
หนีทันไหมเนี่ย
โอ๊ย
เสีย
อ่า
พลังรัศมีมรกต แปลงร่างเป็นยอดมนุษย์จัมโบ้เอ
แม่ครับ
เฮ้ย
นี่ เออ อ้อ เฮ้ย ย่า โอ้โอ้ รีบไปช่วยคาซึยะกับแม่ก่อนเถอะ
อ๋อค่ะจะลงจากเดี๋ยวนี้ค่ะ แม่แม่ครับ
นี่นะ
เฮ้ย
เฮ้ยอย่างนี้ต้อง เหวียงนี่
โอ้
อึบ นึกแล้วต้องหลบโอ้ย
แม่ครับ
เฮ้ย
แม่ครับ
ยิง
โอ้ โอ้โอ้โอ้
เป็นไง
โอ้ โอ้ย
ตาละสิ
โอ้
บอดไหมล่ะ
ย อ๋อ โอ้ โอ้ โอ้
เรียบร้อย
เป็นไงเห็นฝีมือของจังคิลเลอร์หรือยัง แผนการขั้นที่สามไปได้ดีทีเดียว จงกลับมาซะจังคิลเลอร์คราวนี้ล่ะโลกต้องเป็นของเราคนเดียว
พลังงานจะหมดแล้ว เหินฟ้า คืนร่าง ยอดมนุษย์จัมโบ้เอถูกเล่นงาน แต่ขอให้บินไปถึง สนามบินให้ได้ก่อนละ เราจะต้องบินไปให้ได้เลย
โอ้เฮ้ยอย่างนี้แย่แล้ว โอ้โถเอ้ยว่ามาโถเพิ่งเห็นเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยพูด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 เฮ้ยรีบออกมารีบออกมาซะเร็วเร็วเข้าเร็วเร็วเร็วฉีดเลี้ยงอยู่แล้วเร็ว
เออ เออ
โอ้เร็วเร็วเร็วออกมา ออกมายังอ้าวออกมาแล้วเจ้าบ้าเอ้ยมาโถทำอะไรอยู่
เออ อยู่นี่
ทัศยากับคุณแกโกงกับแย่แล้ว
ขอโทษด้วยครับหัวหน้าครับ
โอ้โมมาขอโทษอยู่ได้รีบไปโรงพยาบาลเร็ว
ครับ
ผู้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 ดับที่ดับเร็ว เร็ว ไม่ดับอีก โอ้ย
พี่นาโอกิใช้ไม่ได้เลย
คาซึยะ
เพราะซื้อรถคันนั้นใช่ไหม ทำให้ต้องเป็นแบบนี้
ฉันเสียใจจริงๆสัตว์ประหลาดมันแข็งแรงกว่าหน่วยพิทักษ์โลก และยอดมนุษย์จัมโบเอยังแพ้มัน ถ้าพวกเราพยายามสู้กับมันคงจะไม่เป็นแบบนี้หรอกค่ะ
ถ้าหากว่าเกิดอะไรขึ้นกับแม่แล้วก็ ผมไม่อยากอยู่ตัวคนเดียว <laughs> แม่ครับ
พี่ขอโทษนะ
แม่
พี่ผิดเอง
แม่ครับอย่าตายนะครับ แม่
ค่ะเซซึโกะพูดค่ะ
นี่คุณไม่อีนะสัตว์ประหลาดปรากฏตัวอีกแล้วรีบออกจากโรงพยาบาลเร็วรีบมาที่นี่ด่วนเลย เร็ว
ค่ะ
เซซึโกะ
หน่วยพิทักษ์โลกคงจะจบกันคราวนี้ แม้แต่ยอดมนุษย์จัมโบเอยังแพ้เลย ลาก่อน นาโอกิ
ไม่นะ เธอจะไปหาความตายหรือไง
ถึงแม้ว่าหน่วยพิทักษ์โลกจะถูกทำลาย ฉันขอตายพร้อมกับทุกคน
เซซึโกะ
แม่ แม่แม่ครับ แม่อย่าตายนะครับแม่ แม่ครับ แม่ครับ
คาซึยะ ดูแลแม่ให้ดีนะ
หน่วยพิทักษ์โลกเตรียมต่อสู้กับจังคิลเลอร์อย่างเต็มที่ ถึงตัวจะตายแต่ก็ขอสู้ให้ถึงที่สุดแต่ฝ่ายศัตรูคือจังคิลเลอร์ที่สามารถล้มยอดมนุษย์จัมโบ้เอลงได้ความหวังที่จะชนะแทบจะไม่มีให้เห็นเลย
เข้ามาเลยนี่ มา นี่ จริง นี่นะ
อ๋อเฮ้ย เฮ้ยเครื่องยนต์ถูกทำลายครับ
อะไรนะ งั้นบินกลับฐานทัพเดี๋ยวนี้เลยเร็ว
เครื่องไม่ทำงานทุกอย่างถูกทำลายหมดเลยค่ะ
เตรียมตัวลงฉุกเฉินได้เลย
ค่ะ
คอยดูนะ จะใช้รถคันนี้ทำลายแกเอง เจ้าพวกโกส ฉันไม่ยกโทษให้พวกแกแน่ ต้องแลกกันด้วยชีวิตกับชีวิต อ้าฮะ อ้าฮะ ชาวดาวมรกต
ชาวโลกผู้กล้าหาญ เจ้าไม่ควรมาทิ้งชีวิตของเจ้าแบบนี้เลย ข้าจะให้เจ้าสามชีวิต
สามชีวิตเหรอ
ทาชิบานะนาโอกิ ชีวิตของเจ้าชีวิตหนึ่ง และชีวิตของรถที่เจ้ารัก ส่วนอีกชีวิตหนึ่งนั้น เจ้าจะได้รู้เองในไม่ช้านี่แหละ ต้องใช้ความพยายามของเจ้า ถึงจะให้กำเนิดอีกชีวิตที่สามนี้ได้
ความพยายามของเรา
ไปได้แล้วนาโอกิ เมื่อนาฬิกาข้อมือของเจ้าส่องประกายเจ้าจงไปพร้อมกับรถแล้วชีวิตที่สองก็จะเกิดขึ้น
ดีละ จะขับไปพร้อมกันเลย พลัง รัศมีมรกต กำเนิดใหม่จัมโบ้นาย
ฮะนั่น
นี่คือยอดมนุษย์จัมโบ้เอเบอร์สองเขาคือยอดมนุษย์จัมโบ้นาย
มาหน้าแปลกนะวันนี้ โอ้ยน่า ตบเลยเหรอขอคืน นี่โอ้ยเวียงละเวียงละ
อะไรกัน จังคิลเลอร์สู้มันกำจัดมันให้ได้
จ้า ยิงด้วย missile เป็นไง
ชีวิตใหม่ที่ชาวดาวมรกตมอบให้นั้นก็คือยอดมนุษย์จัมโบ้ไน นาโอกิสามารถควบคุมได้อย่างอิสระ นาโอกิสู้อยู่ภายในส่วนลึกของดวงตา ยอดมนุษย์จัมโบ้ไน สามารถควบคุมความเร็วได้โดยเปลี่ยนเกียร์
เฮ้ยโอ้โหไวเหลือเกินนะโอ้ย
มีพลังหนึ่งร้อยแรงม้า
โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้
ความสูงห้าสิบเมตร
โอ้
น้ำหนัก ห้าหมื่น ตัน
โอ้ยนี่นะ โอ้โหยังกับรถบรรทุกเลยโอ้โอ้ย เฮ้ย โอ้ยอย่าเวียงอย่าเวียงโอ้ย โอ้ย เฮ้ย
มา
โอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ย โอ้ โอ้ยช่วยด้วยช่วยด้วยคุณด้วยช่วยด้วย ดึงทีดึงดึง โอ้ยโอ้โหดึงแล้วปล่อยโอ้ย
เอาละ มาเลย
หมดแรงแล้ว โอ้ยมึน
ลูกเตะพิฆาต
โอ้ย
แสงเลเซอร์โกลเด้น ยอดมนุษย์จัมโบ้นาย คืนร่าง
ยุ่งเขาเลย
สวัสดีค่ะ
ยังดีกว่าเจ้าปวด
พี่ครับ
พี่นาโอกิ
พี่หายดีแล้วล่ะจ้ะ
ผมผิดเองครับ
ไม่เอานะอย่ากังวลไปเลยนาโอกินะ แล้วรถเป็นยังไงบ้างจ๊ะ
พี่ครับ
อ่ะอันนี้ให้เอาไปติดไว้ที่รถหรือว่าเครื่องบินก็ได้ ติดไว้ที่เครื่องบินก็ได้นะจ๊ะ
พี่หายดีแล้ว แต่ว่าจัง ไม่สามารถจะบินได้อีกต่อไป เหมือนกับนกกระดาษตัวนี้ ที่บินขึ้นสู่ท้องฟ้าไม่ได้ จัง ฉันมอบให้นาย จัง
ลุกขึ้นเถอะนาโอกิ
ฮะ
เจ้ายังมีอีกชีวิตหนึ่ง ซึ่งต้องใช้ตัวของเจ้าเอง ทำให้มันเกิดขึ้นมา
ชีวิตที่สาม
เข้าใจหรือยัง
ชีวิตที่สาม มันคืออะไรกันแน่นะ
โปรดติดตามยอดมนุษย์จัมโบ้เอตอนต่อไป